ค่ะหัวข้อนี้นะคะเกี่ยวข้องกับมาตรฐานของขนาดวิดีโอ คุณภาพของวิดีโอสามารถวัดได้จาก frame rate และความละเอียดของภาพ และก็เรื่องของมาตรฐานขนาดวิดีโอแต่ละแบบ และขนาดวิดีโอบนสื่อสังคมออนไลน์
คุณภาพของวิดีโอสามารถวัดได้จาก frame rate และความละเอียดของภาพดังนี้ หนึ่ง Frame rate คืออัตราความถี่ในการแสดงภาพ อัตราที่เฟรมของวิดีโอถูกแสดง มีหน่วยเป็นเฟรมต่อวินาทีหรือ เอฟ พี เอส โดยผู้ผลิตวิดีโอสามารถกำหนดเฟรมเองได้ โดยทั่วไป frame rate ที่ใช้สำหรับงานภาพยนตร์คือ ยี่สิบสี่ เอฟ พี เอส สอง ความละเอียด คือความคมชัดของภาพที่แสดงผลออกทางจอภาพ หากการแสดงผลมีความละเอียดมาก ภาพที่ได้ก็จะมีความคมชัดมากขึ้นตามไปด้วย ตัวเลขในการแสดงความละเอียด จะหมายถึงจำนวนพิกเซลที่แสดงอยู่บนหน้าจอ เป็นจุดๆหลายจุดรวมกัน ยิ่งพิกเซลมีปริมาณมากก็จะยิ่งแสดงผลได้ละเอียดมากขึ้น เช่น ความละเอียดวิดีโอ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล หมายความว่าวิดีโอนั้นมีความกว้างหรือมีแนวนอน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พิกเซล และความยาวหรือแนวตั้ง หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล ซึ่งจะรวมกันทั้งหมดคือ สองล้านเจ็ดหมื่นสามพันหกร้อย พิกเซลนั่นเอง โดยทั่วไปการบอกความละเอียดจะแจ้งเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หนึ่งพันแปดสิบ พี เอช ดี หรือ Full เอช ดี ยกตัวอย่าง เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เลข เจ็ดร้อยยี่สิบ คือความละเอียดของวิดีโอในแนวตั้ง ส่วน P ย่อมาจาก Progressive Scan ซึ่งวิดีโอที่เขียนว่าความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี จะหมายถึงขนาด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล มาตรฐานขนาดวิดีโอแต่ละแบบ แสดงดังตารางต่อไปนี้ เช่น ขนาด หนึ่งพันแปดสิบ พี มีความกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Full เอช ดี หรือ เอฟ เอช ดี หรือ เอช ดี หรือ High Definition วิดีโอที่อัปโหลดขึ้นไปบนสื่อสังคมออนไลน์ จะแสดงผลในสัดส่วนมาตรฐาน สิบหกต่อเก้า ซึ่งถ้าไม่ใช่ตัวเลขนี้ก็มักจะเพิ่มแถบสีดำเข้ามาโดยอัตโนมัติ เพื่อให้กลายเป็น สิบหกต่อเก้า เพื่อให้วิดีโอมีขนาดพอดีกับโปรแกรมเล่นอย่างสมบูรณ์ ปัจจุบันจำนวนผู้ใช้อินเทอร์เน็ตและสื่อสังคมออนไลน์มากขึ้น บางคนคิดเนื้อหาหรือคอนเทนต์ด้วยตัวเอง ซึ่งเรื่องเหล่านี้กลายเป็นพื้นฐานที่ทุกคนควรรู้ ขนาดวิดีโอ อัตราส่วน สิบหกต่อเก้า เป็นวิดีโอแนวนอนที่เหมาะกับการรับชมผ่านจอทีวี จอโรงภาพยนตร์ จอคอมพิวเตอร์ หรือจอมอนิเตอร์ต่างๆ ที่มีลักษณะเป็นแนวนอน เหมาะกับการทำภาพมุมกว้าง ใน YouTube Facebook ความละเอียด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล ขนาดวิดีโอ เก้าต่อสิบหก เป็นวิดีโอแนวตั้งนิยมใช้ในการรับชมคลิปผ่านหน้าจอโทรศัพท์มือถือ ใน Instagram Facebook Story ไอ จี ที วี มีความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ คูณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พิกเซล ขนาดวิดีโอ สี่ต่อห้า เป็นมาตรฐานใหม่ในการทำวิดีโอแนวตั้งของ Facebook เช่น Facebook YouTube ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ คูณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ พิกเซล สี่ ขนาดวิดีโอ หนึ่งต่อหนึ่ง วิดีโอสี่เหลี่ยมจัตุรัส นิยมใช้ใน Instagram Facebook ไลน์ YouTube มีความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล ภาพเปรียบเทียบวิดีโอในแต่ละขนาด
คุณภาพของวิดีโอขึ้นอยู่กับ frame rate และความละเอียดของวิดีโอ frame rate โดยทั่วไปที่ใช้ในการผลิตภาพยนตร์และก็การตัดต่อวิดีโอนะคะ ก็คือ ยี่สิบสี่ เฟรมต่อวินาที หรืออาจจะกำหนดให้สูงกว่านี้ก็ได้นะคะ เช่น สามสิบ เฟรมต่อวินาที แล้วก็ในกล้องวิดีโอรุ่นใหม่ก็จะมี frame rate ที่สูงกว่านี้ด้วยนะคะส่วนความละเอียดของวิดีโอนะคะ โดยทั่วไปกำหนดให้ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี นะคะ ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลนะคะ โดยทั่วไปการบอกความละเอียดของวิดีโอนะคะ จะแจ้งเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะคะ ซึ่ง P ตัวนี้นะคะ ก็จะย่อมาจาก Progressive Scan นะคะ ซึ่งก็จะเป็นขนาดในแนวตั้งนะคะ ส่วนการเปรียบเทียบวิดีโอแต่ละขนาดนะคะ ในวิดีโอโดยทั่วไปเนี่ยนะคะก็จะนิยมใช้สัดส่วน สิบหกต่อเก้า นะคะซึ่งเป็นการมองภาพวิดีโอในแนวนอนนะคะซึ่งนิยมใช้กันใน YouTube ที่เราเห็นกันโดยทั่วไปนะคะนอกจาก สิบหกต่อเก้า แล้ว ในสื่อออนไลน์นั้นเนี่ยมีการนำเสนอในภาพในแนวตั้งนะคะก็จะเป็น เก้าต่อสิบหก นะคะหรือในสื่อออนไลน์ที่ได้รับความนิยม โดยทั่วไปก็จะเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง นะคะเช่น ในสื่อ Instagram Facebook นะคะหรือว่า ไลน์ นะคะซึ่งอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง เนี่ยนะคะก็จะมีความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลค่ะ การจะใช้ขนาด เท่าไหร่หรือสัดส่วนเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสม ของแอปพลิเคชันนั้นๆหรือของเว็บไซต์นั้นๆด้วยค่ะ